ชีวิตที่เรากำลังยืน เดิน นั่ง นอนอยู่ในวันนี้ แท้จริงแล้วเป็นเพียงการแวะมาอาศัยโลกนี้ชั่วคราว เหมือนผู้เดินทางที่หยุดพักใต้ร่มไม้ พอแดดร่ม ลมเย็น ก็คิดว่าที่ตรงนี้เป็นของตน ทั้งที่ความจริง เราไม่ได้เป็นเจ้าของแม้แต่ลมหายใจเดียว ร่างกายนี้ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ความแข็งแรง ความงาม ความหนุ่มสาว ล้วนเป็นเพียงของยืมจากกาลเวลา เมื่อถึงคราว กาลเวลาก็จะทวงคืนโดยไม่ต้องขออนุญาต ไม่มีใครสามารถต่อรองกับความแก่ ความเจ็บ และความตายได้เลย ทรัพย์สินที่เราหวงแหน ชื่อเสียงที่เรายึดถือ ตำแหน่ง หน้าที่ คำยกยอหรือคำตำหนิ เมื่อถึงวันหนึ่ง ทุกอย่างต้องถูกวางลงทั้งหมด เราเอาไปไม่ได้แม้แต่สิ่งเดียว เหลือเพียงกรรมที่ทำไว้ และจิตใจที่ฝึกมาดีหรือไม่ดีเท่านั้น เพราะชีวิตนี้ชั่วคราว พระพุทธองค์จึงสอนให้เราอย่าประมาท อย่าผัดวันประกันพรุ่งกับการทำความดี อย่าคิดว่าพรุ่งนี้ยังมีเวลาอีกเยอะ เพราะบางคนหลับตาวันนี้ก็ไม่มีวันลืมตาอีกเลย เมื่อรู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราจะค่อยๆเบาใจจากการยึดติด ไม่แบกความโกรธไว้นาน ไม่เก็บความอาฆาตไว้ข้ามวัน ไม่ทะเลาะกับชีวิตในเรื่องเล็กน้อย เพราะรู้ดีว่าไม่มีอะไรคุ้มค่าพอจะแลกกับความทุกข์ในใจ ชีวิตชั่วคราวนี้จึงเป็นโอกาสอันประเสริฐ ให้เราใช้เวลาอันจำกัด สร้างสิ่งที่มีคุณค่า พูดคำดี ทำความดี คิดความดี ให้อภัยให้เป็น ปล่อยวางให้ได้ และดูแลใจให้สะอาด เบา และสงบ คนที่เข้าใจว่าชีวิตนี้ชั่วคราว จะไม่หลงทะนงตนเมื่อได้ดี และไม่สิ้นหวังจนเกินไปเมื่อพบความล้มเหลว เพราะรู้ว่าทุกอย่างมาแล้วก็ไป สุขก็อยู่ไม่นาน ทุกข์ก็อยู่ไม่นานเช่นกัน เมื่อใจเห็นความจริงข้อนี้ชัด เราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เอาเปรียบใคร และไม่ทำร้ายใจตนเองด้วยความโลภ โกรธ และหลง สุดท้ายแล้ว ชีวิตที่ชั่วคราวนี้จะมีความหมายหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยู่ได้นานแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าระหว่างทางที่มีลมหายใจ เราได้ทำใจให้ดีขึ้น และทำโลกใบนี้ให้อบอุ่นขึ้นหรือเปล่า เพราะเมื่อถึงวันที่ต้องจากไปจริงๆ สิ่งเดียวที่ยังคงอยู่ คือผลแห่งการกระทำ และความสงบหรือความรุ่มร้อนที่เราฝึกใจไว้ตลอดทั้งชีวิต
เมื่อเราพิจารณาชีวิตให้ลึกลงไปอีก จะเห็นว่าทุกวันที่ผ่านไป คือการลดลงของเวลาที่เหลืออยู่ เราไม่ได้เดินไปข้างหน้าเฉยๆ แต่กำลังเดินเข้าใกล้ความแตกดับโดยไม่รู้ตัว ยามเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ไม่ใช่เพราะเรามีสิทธิ์จะตื่น แต่เป็นเพราะเหตุปัจจัยยังเอื้อให้ลมหายใจดำเนินต่อ หากปัจจัยใดขาดหาย ชีวิตก็ยุติลงได้ทันที โดยไม่ต้องมีสัญญาณเตือนล่วงหน้า เพราะความไม่แน่นอนนี้เอง พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เราหมั่นเจริญสติ ไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับความหลง ไม่มัวเมาในสุขชั่วคราว และไม่จมอยู่กับทุกข์จนลืมความจริงของชีวิต หลายคนใช้ชีวิตเหมือนจะอยู่ตลอดไป สะสมความโกรธไว้ในใจ สะสมความคับแค้นไว้ในอก คิดว่ายังมีเวลาอีกมากพอที่จะค่อยแก้ ค่อยคืนดี ค่อยให้อภัย แต่ชีวิตไม่เคยรับปากกับใครเลยว่าจะให้เวลาเช่นนั้น เมื่อเห็นว่าชีวิตนี้ชั่วคราว เราจะเริ่มเลือกสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษา และค่อยๆ ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น ปล่อยคำพูดที่ทำร้ายกัน ปล่อยทิฏฐิที่ทำให้ใจหนัก ปล่อยความเอาชนะที่แลกมาด้วยความแตกแยก ความเข้าใจในความชั่วคราวไม่ได้ทำให้ชีวิตหดหู่ แต่กลับทำให้ใจอ่อนโยนลง เราจะพูดจากันด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เพราะไม่รู้ว่านั่นจะเป็นคำพูดสุดท้ายหรือไม่ เราจะดูแลกันด้วยความเมตตามากขึ้น เพราะไม่รู้ว่านั่นจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายหรือเปล่า เมื่อใจเริ่มเห็นตามความเป็นจริง ความโลภจะค่อยๆเบาบางลง เพราะรู้ว่าต่อให้ได้มามากเพียงใด ก็ต้องทิ้งไว้ทั้งหมด ความโกรธจะค่อยๆคลาย เพราะรู้ว่าไม่มีประโยชน์จะเผาใจตนเองกับเรื่องที่อีกไม่นานก็จะสลายไป คนที่เข้าใจธรรมข้อนี้จะเริ่มหันกลับมาดูแลใจตนเอง ไม่ปล่อยให้ใจขุ่นมัวด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ไม่หลงเชื่อความคิดที่เกิดแล้วดับ และไม่ยึดเอาความรู้สึกชั่วคราวมาเป็นตัวตนถาวรของชีวิต ชีวิตที่ชั่วคราวนี้จึงเป็นเหมือนสนามฝึกใจ ให้เราเรียนรู้การอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ฝึกยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และฝึกปล่อยวางในสิ่งที่ถึงเวลาต้องไป เมื่อประสบความสูญเสีย คนที่เข้าใจความไม่เที่ยง จะเสียใจแต่ไม่แตกสลาย จะร้องไห้แต่ไม่จมอยู่กับความทุกข์ เพราะรู้ว่าการพรากจากคือธรรมดาของสรรพสิ่ง เมื่อประสบความสำเร็จ คนที่เข้าใจความชั่วคราว จะดีใจแต่ไม่หลง จะภาคภูมิใจแต่ไม่ยึด เพราะรู้ว่าทุกยอดเขาย่อมมีทางลงเสมอ การเห็นชีวิตว่าเป็นเพียงของชั่วคราว จึงไม่ใช่การปฏิเสธโลก แต่เป็นการอยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทัน รู้ว่าควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และรู้ว่าควรรักษาใจให้สะอาดมากกว่าการตกแต่งเปลือกนอกให้สวยงาม ใจที่ฝึกมาดีจะเป็นที่พึ่งให้ตนเองในวันที่ร่างกายอ่อนแรง และโลกไม่อาจให้สิ่งใดเพิ่มเติมได้อีก ใจที่สงบจะเป็นทรัพย์แท้ที่ไม่สูญหายไปตามกาลเวลา เมื่อเรายังมีลมหายใจ ยังมีโอกาสฝึกใจ ยังมีโอกาสแก้ไข ยังมีโอกาสทำความดี และยังมีโอกาสเปลี่ยนทิศทางชีวิต ให้เบา ให้สงบ และให้พ้นทุกข์มากขึ้น เมื่อเราหยุดนิ่งและฟังชีวิตอย่างแท้จริง จะได้ยินความจริงที่เงียบงันซ่อนอยู่ในทุกลมหายใจ ลมหายใจเข้า บอกว่าเรายังอยู่ ลมหายใจออก บอกว่าเรากำลังจากไปทีละขณะ ไม่มีลมหายใจใดที่รับประกันได้ว่าจะมีครั้งถัดไป ชีวิตนี้จึงไม่ใช่ของมั่นคง แต่เป็นกระแสที่ไหลผ่าน สิ่งใดที่เราคิดว่าแน่นอน วันหนึ่งก็อาจสั่นคลอนโดยไม่ต้องขออนุญาต สุขภาพที่เคยแข็งแรง ความสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่น ความมั่นคงที่เคยยึดถือ ล้วนสามารถเปลี่ยนไปได้ในพริบตาเดียว เมื่อมองเห็นเช่นนี้ ผู้มีปัญญาจะไม่ใช้ชีวิตด้วยความประมาท จะไม่ปล่อยวันเวลาให้หมดไปกับความฟุ้งซ่าน ไม่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องไร้สาระ แต่จะหันมาถามใจตนเองเสมอว่า วันนี้เราได้ทำใจให้ดีขึ้นกว่าวันก่อนหรือยัง ชีวิตที่ชั่วคราวจึงเป็นเหมือนกระจก สะท้อนให้เห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะ ขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้ ขณะที่ยังได้ยินเสียง ได้เห็นแสง ขณะที่หัวใจยังเต้นอยู่ ทั้งหมดนี้คือโอกาสอันล้ำค่าที่ไม่ควรถูกใช้ไปกับความหลงและความเผลอ หลายคนทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตหนักเกินไป แต่เพราะใจแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้มากเกินไป แบกความคาดหวัง แบกความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปดั่งใจ แบกภาพอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และแบกความกลัวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หากเข้าใจว่าชีวิตนี้ชั่วคราว เราจะค่อยๆวางของหนักเหล่านั้นลง จะอยู่กับปัจจุบันด้วยใจที่เบาขึ้น ยอมรับความจริงโดยไม่ดื้อดึง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็น มากกว่าสิ่งที่อยากให้เป็น การปล่อยวางไม่ใช่การไม่รับผิดชอบชีวิต แต่คือการรับผิดชอบใจ ไม่ปล่อยให้ใจจมอยู่กับอารมณ์ที่บั่นทอน ไม่ปล่อยให้ใจติดอยู่กับความคิดซ้ำซาก และไม่ปล่อยให้ใจเป็นทาสของความไม่เที่ยง เมื่อใจเริ่มฝึกเช่นนี้ ความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่สงบเพราะไม่มีปัญหา แต่สงบเพราะใจไม่ต่อต้านความจริง ไม่หนีทุกข์ ไม่วิ่งไล่สุข แต่อยู่กับทั้งสองอย่างด้วยความเข้าใจ ชีวิตที่ชั่วคราวนี้ยังสอนให้เรารู้จักเมตตาต่อกันมากขึ้น เพราะทุกคนต่างก็เป็นผู้เดินทางชั่วคราวเหมือนกัน ต่างก็มีความกลัว ความเจ็บ และความไม่แน่นอน ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มและบทบาทในสังคม เมื่อเห็นเช่นนี้ เราจะไม่รีบตัดสินผู้อื่น ไม่รีบซ้ำเติมกันในวันที่เขาอ่อนแอ แต่จะเลือกใช้ความเข้าใจแทนการเอาชนะ เลือกใช้ความกรุณาแทนการกล่าวโทษ การมีชีวิตอยู่ด้วยใจเช่นนี้ แม้จะเป็นเพียงช่วงสั้นๆ แต่กลับมีคุณค่ามากกว่าการมีชีวิตยืนยาว โดยไม่เคยรู้จักใจของตนเองเลย ทุกค่ำคืนที่เราหลับตาลง ก็เปรียบเสมือนการซ้อมตายเล็กๆ หากเราหลับไปด้วยใจที่ค้างคา เต็มไปด้วยความโกรธ ความอาลัย และความเสียดาย ใจนั้นก็จะหนักแม้ในยามพักผ่อน แต่หากเราหลับไปด้วยใจที่ให้อภัย ยอมรับและวางลงได้บ้าง แม้ชีวิตจะยังไม่สมบูรณ์ ใจก็จะเริ่มรู้จักรสของความเป็นอิสระ
เมื่อเรามองชีวิตด้วยใจที่นิ่งขึ้นอีกระดับ จะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์มากที่สุด ไม่ใช่ความไม่แน่นอนของชีวิต แต่คือการพยายามฝืนความไม่แน่นอนนั้น เราอยากให้ทุกอย่างคงอยู่ อยากให้คนที่รักไม่เปลี่ยน อยากให้สิ่งที่ได้มาแล้วไม่สูญหาย ทั้งที่ความจริง ธรรมชาติของชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ชีวิตที่ชั่วคราวจึงไม่ได้พรากอะไรไปจากเรา แต่กำลังบอกความจริงกับเราอย่างตรงไปตรงมาว่า ทุกสิ่งมีเวลาของมัน มีหน้าที่ของมัน และมีจุดสิ้นสุดของมัน หากเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ใจจะไม่ต่อต้านโลก และจะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายครั้งที่เราทุกข์หนัก ไม่ใช่เพราะการจากลา แต่เพราะใจไม่ยอมรับการจากลา ใจยังดึง ยังรั้ง ยังหวังให้สิ่งที่ผ่านไปแล้วหวนกลับมา ทั้งที่ความจริงไม่มีสิ่งใดเดินย้อนเวลาได้ ผู้มีปัญญาจะใช้ความชั่วคราวเป็นครู ไม่ใช่เป็นศัตรู ใช้ความไม่แน่นอนเป็นเครื่องเตือนสติ ไม่ใช่เป็นเหตุให้หวาดกลัว เพราะเมื่อเห็นความจริงของชีวิตชัด ความกลัวจะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ
ชีวิตนี้สั้นนัก สั้นเกินกว่าจะเสียไปกับความเกลียด สั้นเกินกว่าจะจมอยู่กับความอิจฉา และสั้นเกินกว่าจะทำร้ายกัน เพียงเพื่อเอาชนะในเรื่องที่อีกไม่นานก็ไร้ความหมาย เมื่อใจเห็นเช่นนี้ เราจะเริ่มเลือกคำพูดให้มากขึ้น เลือกการกระทำให้รอบคอบขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัวผิด แต่เพราะเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลา เห็นคุณค่าของทุกความสัมพันธ์ และเห็นคุณค่าของใจตนเอง ชีวิตที่ชั่วคราวยังสอนให้เรารู้จักถ่อมตน ไม่หลงว่าตนยิ่งใหญ่เหนือใคร เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกชีวิตย่อมกลับคืนสู่ความว่างเปล่าเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเอาความสำเร็จไปอวดความตายได้ และไม่มีใครใช้ทรัพย์สินต่อรองกับกาลเวลาได้ เมื่อเรายอมรับความจริงนี้ ใจจะอ่อนลง ทิฏฐิจะเบาลง และความอยากควบคุมทุกอย่างจะค่อยๆคลาย เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โดยไม่ยึดผลลัพธ์จนเกินไป การใช้ชีวิตอย่างรู้ว่าชั่วคราว จึงไม่ใช่การปล่อยปละ แต่คือการตั้งใจใช้ทุกขณะ อย่างมีสติ อย่างมีความหมาย และอย่างไม่ประมาท แม้ในวันที่ชีวิตไม่เป็นดังใจ คนที่เข้าใจธรรมข้อนี้จะไม่กล่าวโทษโชคชะตา ไม่กล่าวโทษผู้อื่น แต่จะหันกลับมาดูใจ ว่าเรากำลังเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ความผิดพลาดจึงไม่ใช่รอยแผลถาวร แต่เป็นบทเรียนชั่วคราว ความล้มเหลวจึงไม่ใช่ตัวตนของชีวิต แต่เป็นเพียงช่วงหนึ่งของการเดินทาง เมื่อใจเรียนรู้เช่นนี้ เราจะกล้ายอมรับความจริงของตนเอง กล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์ และกล้าที่จะเริ่มใหม่ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ชีวิตนี้ชั่วคราว แต่การฝึกใจสามารถสร้างผลที่ยาวไกล ใจที่เคยร้อนสามารถอ่อนโยนขึ้น ใจที่เคยฟุ้งซ่านสามารถสงบลง หากเราไม่ทอดทิ้งการภาวนา และไม่ละเลยการดูแลใจในแต่ละวัน
เมื่อใจเริ่มยอมรับความจริงของชีวิตว่าเป็นเพียงของชั่วคราว การมองโลกจะค่อยๆเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องฝืน สิ่งที่เคยดูสำคัญมากจะค่อยๆเบาลง สิ่งที่เคยทำให้ใจร้อนรุ่มจะค่อยๆเย็นลง ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจไม่เอาตนเองไปผูกไว้กับปัญหานั้น ชีวิตนี้เปรียบเหมือนเงาที่ทอดผ่านแสง มีรูป มีลักษณะ แต่ไม่อาจจับต้องได้จริง เมื่อแสงเปลี่ยน เงาก็เปลี่ยน เมื่อแสงดับ เงาก็หาย ร่างกาย ความคิด ความรู้สึก ก็เป็นเช่นเดียวกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป โดยไม่ต้องรอให้เราอนุญาต
หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับการไล่ตามเงา พยายามเติม พยายามครอบครอง พยายามรักษาสิ่งที่ไม่อาจรักษาไว้ได้ ยิ่งไล่ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งยึด ใจก็ยิ่งหนัก จนลืมไปว่าจุดหมายของชีวิตไม่ใช่การถือครอง แต่คือการรู้เท่าทันและวางลง เมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเพียงผู้มาเยือน ใจจะเริ่มต้อนรับประสบการณ์ต่างๆ ด้วยความสงบมากขึ้น สุขมาก็รู้ว่าสุขมา ทุกข์มาก็รู้ว่าทุกข์มา ไม่ผลักไสและไม่กอดรัด ปล่อยให้ทุกสิ่งทำหน้าที่ของมัน แล้วผ่านไปตามธรรมชาติ ชีวิตชั่วคราวนี้ยังสอนให้เรารู้จักการรออย่างมีปัญญา รอโดยไม่กระวนกระวาย รอโดยไม่ท้อแท้ เพราะเข้าใจว่าทุกเหตุย่อมต้องการเวลา ดอกไม้ไม่อาจบานในวันที่เพาะเมล็ด และใจไม่อาจสงบ หากยังไม่ยอมให้กิเลสค่อยๆคลายตัว เมื่อใจเห็นตามจริง เราจะไม่เร่งชีวิต ไม่เปรียบเทียบเส้นทางของตนกับผู้อื่น เพราะรู้ว่าแต่ละคนมีกรรม มีเวลา และมีบทเรียนที่แตกต่างกัน การเดินช้าไม่ได้แปลว่าไปไม่ถึง หากใจยังไม่หยุดเดินทางภายใน ชีวิตนี้ชั่วคราวจึงเป็นเหมือนบททดสอบว่าเราจะใช้เวลาที่จำกัดนี้ไปกับการสะสมความทุกข์ หรือใช้ไปกับฝึกใจให้รู้จักพอ รู้จักให้อภัย และรู้จักปล่อยวาง หลายคนกลัวความตาย เพราะไม่เคยเรียนรู้ที่จะปล่อย ไม่เคยฝึกวางสิ่งใดเลยในชีวิต จึงรู้สึกว่าการจากไปคือการสูญเสียทั้งหมด แต่สำหรับผู้ที่ค่อยๆวางมาเป็นลำดับ ความตายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพียงการวางครั้งสุดท้าย การฝึกใจในชีวิตประจำวันจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ฝึกมองความไม่สมหวังโดยไม่โทษตนเอง ฝึกมองความพลัดพรากโดยไม่จมอยู่กับความอาลัย และฝึกมองความผิดพลาดเป็นครูที่มาสอน ไม่ใช่ตราบาปที่ต้องแบกไว้ทั้งชีวิต เมื่อใจแข็งแรงจากภายใน เราจะไม่ต้องการคำยืนยันจากโลกมากนัก ไม่ต้องการคำชมมาหล่อเลี้ยงใจ และไม่พังทลายเพราะคำตำหนิ เพราะใจรู้แล้วว่า โลกภายนอกก็ชั่วคราวไม่ต่างจากชีวิต ผู้ที่เห็นธรรมเช่นนี้ จะอยู่กับโลกอย่างอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง ไม่เย็นชา แต่ก็ไม่หลงไหลจนลืมตัว รู้จักรักอย่างไม่ยึด รู้จักให้โดยไม่หวัง และรู้จักอยู่โดยไม่เบียดเบียน
เมื่อเรายอมรับอย่างลึกซึ้งว่า ชีวิตนี้เป็นเพียงของชั่วคราว ใจจะเริ่มเรียนรู้ศิลปะของการอยู่
อยู่โดยไม่เร่ง อยู่โดยไม่ฝืน และอยู่โดยไม่หลงลืมความจริง ว่าทุกขณะที่ผ่านไป ไม่เคยย้อนกลับมาได้อีกเลย หลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังสะสม สะสมความสำเร็จ สะสมคำยกยอ สะสมความคาดหวังจากผู้อื่น แต่ลืมสะสมความสงบให้กับใจ เมื่อวันหนึ่งร่างกายอ่อนแรง สิ่งที่สะสมไว้ภายนอก ไม่อาจช่วยพยุงใจได้เลย ชีวิตที่ชั่วคราวจึงเตือนให้เราหันกลับมาสะสมสิ่งที่ไม่สูญหายง่าย สะสมสติ สะสมความเมตตา สะสมความเข้าใจในตนเอง เพราะสิ่งเหล่านี้จะติดตามใจไป แม้ในวันที่ทุกอย่างภายนอกต้องปล่อยวาง เมื่อใจเริ่มเห็นคุณค่าของความสงบ เราจะไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น ไม่ไขว่คว้าทุกโอกาสเพียงเพราะกลัวตกขบวน แต่จะเลือกสิ่งที่เหมาะกับใจ และเหมาะกับเหตุปัจจัยของตนอย่างไม่เปรียบเทียบกับใคร ชีวิตนี้ชั่วคราว แต่ความรีบร้อนของใจมักทำให้เราลืมรสชาติของการมีชีวิต กินก็ไม่รู้รส ฟังก็ไม่รู้ความ อยู่กับคนตรงหน้า แต่ใจกลับลอยไปที่อื่น เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้จะมีชีวิตยืนยาว ใจก็ยังรู้สึกว่างเปล่า การมีสติอยู่กับปัจจุบันจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นหัวใจของการใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า เมื่อใจอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ สิ่งธรรมดาจะกลายเป็นธรรมะ การเดิน การยืน การนั่ง การนอน ล้วนเป็นบทเรียนของความไม่เที่ยง ที่สอนเราอยู่ทุกขณะ ชีวิตที่ชั่วคราวยังสอนให้เรากล้าหยุด หยุดความคิดที่ฟุ้งซ่าน หยุดการตำหนิตนเอง หยุดการตัดสินผู้อื่นจากมุมมองแคบๆ เพราะเมื่อเวลามีจำกัด เราจะไม่อยากเสียมันไปกับการทำร้ายใคร แม้แต่ใจของตนเอง หลายครั้งที่เราหนักใจไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้าย แต่เพราะใจไม่ยอมอ่อน ไม่ยอมรับว่าบางสิ่งแก้ไม่ได้ บางอย่างต้องปล่อย บางคนต้องจาก เมื่อใจยังฝืนอยู่กับสิ่งที่ควรไป ทุกข์ก็เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเข้าใจว่าทุกการพบมีการจากเป็นเงาตามตัว เราจะรักกันอย่างรู้ประมาณ ดูแลกันด้วยความไม่ประมาท ไม่ใช้คำพูดทำร้าย ไม่ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ เพราะรู้ว่าโอกาสที่จะได้แก้ไขไม่ได้มีเสมอไป ชีวิตนี้ชั่วคราว แต่คำพูดบางคำอาจอยู่ในใจใครบางคนไปตลอดชีวิต ผู้มีสติจึงระวังคำพูด ไม่ใช่เพราะกลัวผิด แต่เพราะเข้าใจผลของการกระทำที่อาจงอกงามหรือบาดลึก โดยไม่อาจย้อนคืน เมื่อใจเริ่มเห็นคุณค่าของเวลา เราจะให้อภัยง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายถูก แต่เพราะไม่อยากให้ใจต้องแบกของหนักเกินจำเป็น การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญแก่ผู้อื่น แต่เป็นอิสรภาพของตนเอง ชีวิตที่ชั่วคราวนี้ยังเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้ความพอดี พอดีในการทำงาน พอดีในการพัก พอดีในการคาดหวัง เพราะเมื่อใจรู้จักพอดี ชีวิตจะไม่เหวี่ยงและไม่สั่นไหวตามโลกมากนัก ผู้ที่ฝึกใจจนเห็นความจริงเช่นนี้ จะค่อยๆใช้ชีวิตอย่างเงียบ เงียบจากการอวด เงียบจากการอธิบายตนเองมากเกินไป และเงียบจากการแสวงหาการยอมรับ เพราะใจรู้แล้วว่า คุณค่าที่แท้ไม่ต้องมีใครรับรอง
เมื่อใจค่อยๆเติบโตจากการเห็นว่าชีวิตนี้ชั่วคราว เราจะเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า พอ พอในสิ่งที่มี พอในสิ่งที่เป็น และพอในสิ่งที่ใจรับไหว ไม่ดิ้นรนเกินกำลัง ไม่ฝืนเอาสิ่งที่ไม่ใช่มาเป็นภาระของชีวิต ชีวิตที่ชั่วคราวไม่ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการให้เราตื่นรู้ ตื่นรู้ว่าทุกวันที่ยังหายใจ คือวันที่ควรใช้ให้ดีที่สุด ไม่ใช่ดีที่สุดในสายตาใคร แต่ดีที่สุดในความซื่อตรงต่อใจของตนเอง เมื่อใจไม่หลงกับภาพลวงของความถาวร เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบผัดวัน ไม่ผัดการทำความดี ไม่ผัดการขอโทษ ไม่ผัดการให้อภัย เพราะรู้ดีว่าวันหนึ่งอาจไม่มีโอกาสแม้แต่จะเอ่ยคำง่ายๆเหล่านั้นออกมา ชีวิตนี้ชั่วคราว แต่ผลของการกระทำไม่ชั่วคราว คำพูดหนึ่งคำ การกระทำหนึ่งครั้ง อาจเปลี่ยนทิศทางชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล ผู้มีสติจึงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจในเหตุและผล เมื่อเรามองลึกลงไป จะเห็นว่าทุกส่วนใหญ่ของมนุษย์ เกิดจากการอยากให้ของชั่วคราว กลายเป็นของถาวร อยากให้ความรักไม่เปลี่ยน อยากให้ความสุขไม่จาง อยากให้ชีวิตเป็นไปดังใจเสมอ แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นเช่นนั้น ใจก็แตกสลาย
หากเราเรียนรู้จะรักโดยไม่ยึด จะหวังโดยไม่หลง จะทำโดยไม่แบกผล ชีวิตจะเบาลงอย่างมาก ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไร แต่เพราะไม่เอาใจไปผูกกับทุกสิ่ง ชีวิตที่ชั่วคราวยังทำให้เรากล้าซื่อสัตย์กับความจริงของตนเอง กล้ายอมรับว่าเราก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา มีวันที่อ่อนแรง มีวันที่สับสน มีวันที่ทำพลาด และไม่เป็นไรเลย หากเราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เมื่อใจยอมรับความไม่สมบูรณ์ ความเมตตาต่อตนเองจะเกิดขึ้น เราเลิกโหดร้ายกับใจ เลิกกดดันชีวิตให้ต้องเป็นอย่างใคร และเริ่มใช้ชีวิตตามเหตุ ตามปัจจัย โดยความเข้าใจมากกว่าการบังคับ ชีวิตนี้ชั่วคราวจึงไม่ใช่เวทีให้เราแข่งขันกัน ว่าใครได้มากกว่า ใครสูงกว่า ใครเหนือกว่า แต่เป็นพื้นที่ให้เราเรียนรู้ว่าใครวางได้มากกว่า ใครเบาได้มากกว่า และใครสงบได้มากกว่า เมื่อวันหนึ่งร่างกายไม่อำนวย เสียงไม่ดัง ก้าวเดินไม่มั่นคง สิ่งที่ยังพอพาใจไปได้ ไม่ใช่ทรัพย์ ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือความสงบที่สะสมไว้จากการไม่เบียดเบียน จากการให้อภัย และจากการรู้จักพอ ผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจว่าทุกอย่างชั่วคราว จะไม่หวาดกลัวความแก่ ไม่ตื่นตระหนกกับความเจ็บ และไม่ต่อต้านความตาย เพราะได้ฝึกวางมาทั้งชีวิต วางเล็ก วางน้อย วางวันต่อวัน จนการวางครั้งสุดท้าย ไม่ใช่เรื่องแปลกปลอม สรุป ชีวิตนี้เป็นเพียงการแวะพักชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง นอกจากผลของการกระทำและสภาพของใจ ผู้ที่เห็นความจริงข้อนี้จะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทำดีโดยไม่ผัดวัน ให้อภัยโดยไม่รอเวลา และดูแลใจให้เบา สะอาด และสงบ เพราะเมื่อถึงวันที่ต้องจากไปจริงๆ สิ่งเดียวที่ยังติดตามเราไป คือใจที่ฝึกมาดี หรือใจที่ถูกปล่อยปละละเลยมาตลอดชีวิต